พูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เกริ่นไว้ช่วงท้ายก่อนที่จะไปเคารพธงชาตินะครับว่าจะมาดูเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ตึกสตง.ถล่มอยู่ตึกเดียวทั้งที่ตึกอื่นๆทั่วไปเนี่ยเจอแผ่นดินไหวใหญ่มากขนาดเดียวกันก็ไม่ถล่มยังรอจากหลายๆหน่วยงานอยู่แต่วันนี้มีอยู่หนึ่งหน่วยงานที่น่าสนใจคือสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยครับเขาระบุเลยนะครับว่าสาเหตุเบื้องต้นคือการออกแบบโครงสร้างที่บกพร่องครับยกตัวอย่างอะไรการวางตำแหน่งปล่องลิฟต์ไม่อยู่กึ่งกลางก็เลยส่งผลให้สมดุลอาคารมีปัญหารวมถึงปัจจัยเสริมอีกก็คือวัสดุที่ใช้ก่อสร้างเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานครับ คุณอมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยสาเหตุที่ทำให้ตึกสตง.พังถล่มนะครับว่าจุดที่พังถล่มเป็นจุดแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณผนังปล่องลิฟต์น่าจะเป็นช่วงชั้นล่างๆแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นชั้นไหนก่อนนะครับพอปล่องลิฟต์มันพังถล่มแล้วเนี่ยมันก็ไปฉุดรั้งให้เสาอาคารและส่วนอื่นๆของอาคารพังถล่มลงมาทั้งหลังอย่างสิ้นเชิงอันนี้คือเป็นศัพท์ในเชิงของทางวิศวกรนะครับเป็นการพังทลายแบบยุบตัวฮวบลงมาในแนวดิ่งเลยแตกต่างจากการพังแบบเฉียงคุณผู้ชมลองนึกภาพเหมือนอาคารที่มันค่อยๆเอียงอ่ะ หรือว่าเป็นการวิบัติแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆถล่มลงมาค่อยๆถล่มลงมาไม่ใช่นะอันนี้คือฮวบแนวดิ่งลงมาเลยลองฟังเสียงท่านนายกสมาคมอธิบายดูครับ
การถล่มเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากบริเวณที่เป็นผนังปล่องลิฟต์ก่อนนะครับเราลองดูวิดีโอนี้นะฮะ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วอาคารหลังนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ขยับเลย นะฮะแล้วก็ ร่วงลงไป ถล่มลงไปโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยบริเวณนี้เป็นบริเวณผนังปล่องลิฟต์ทั้งหมดจะเป็นบริเวณที่อยู่ด้านหลังของตัวอาคารนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผนังปล่องลิฟต์เนี่ยเป็นจุดถล่มก่อนเนี่ยมันได้สร้างคำถามให้กับวงการวิศวกรรม เพราะว่าผนังปล่องลิฟต์เนี่ยควรจะเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดของตัวอาคาร แต่ว่ากลับเป็นจุดเริ่มต้นของการถล่ม นะครับเราจะเห็นว่า จากข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ย มันมีข้อมูลในเชิงลึกว่าผนังปล่องลิฟต์เนี่ยอาจจะถล่มก่อนในบริเวณชั้น3ชั้น4อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากวิดีโอ ที่มีการรันไปเฟรมต่อเฟรม แล้วก็ดูว่าจุดตั้งต้นของการถล่มเริ่มจุดไหน แล้วลุกลามไปเป็นอย่างไร ทีนี้ถ้าดูจากรูปวิดีโอเมื่อกี้จะเห็นว่าจริงๆแล้วอาคารหลังนี้แทบจะไม่ได้ขยับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับมันฮวบลงมาทีเดียวเลยนะครับสำหรับปัจจัยนะเมื่อกี้คือสาเหตุส่วนปัจจัยที่อาจจะมีส่วนทำให้พังถล่มนะครับมี4ด้านหลัก1ก็คือความแรงของแผ่นดินไหวที่ก็มีความรุนแรงแหละ2คือการออกแบบโครงสร้างที่อาจจะมีความบกพร่องเช่นการวางตำแหน่งปล่องลิฟต์ไม่อยู่กึ่งกลางอันนี้ส่งผลต่อสมดุลของอาคาร3คือขั้นตอนการก่อสร้างที่อาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามแบบหรือมาตรฐานอย่างเคร่งครัด4คือตัววัสดุครับคุณภาพของวัสดุที่ใช้ เช่น คอนกรีตไม่ได้มาตรฐาน เหล็กเสริมบกพร่อง หรือการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ไม่สมบูรณ์ครับ
ทั้งนี้ในเรื่องการพังถล่มของอาคารมีประเด็นปัญหาเรื่องวิศวกรเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลอมลายมือชื่อวิศวกร หรือว่าตัววิศวกรอายุ 85 ปีที่ทำการรับรองการคำนวณออกแบบ วิศวกรต่างด้าวและอื่นๆ เพราะฉะนั้นมีข้อเรียกร้องต่อสภาวิศวกรหลายข้อนะคะ อาทิขอให้สภาวิศวกรดำเนินการอย่างจริงจังกับวิศวกรที่เกี่ยวข้อง โดยไม่ต้องรอให้มีผู้มาร้องเรียน เนื่องจากความปรากฏต่อสาธารณะแล้วสภาวิศวกรสามารถใช้วิธีกล่าวโทษเพื่อเริ่มกระบวนการจรรยาบรรณต่อวิศวกรที่เกี่ยวข้องได้เลย และขอเรียกร้องให้สภาวิศวกรเปิดประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อวางแนวทางแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ปัญหาตึกถล่มเนี่ยมันได้ทำให้เกิดปัญหาหลายเรื่อง ปัญหาวิศวกรที่ถูกปลอมลายเซ็น วิศวกรอาวุโสอายุ 85 มาทำการ รับรองการออกแบบและคำนวณ มีคำถามเรื่องวิศวกรต่างด้าว ทางสมาคมมีข้อเรียกร้องต่อสภาวิศวกร สภาวิศวกรควรดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ต้องรอให้มีผู้ร้องเรียน เพราะปกติเนี่ย สภาวิศวกรจะบอกว่าต้องให้มีผู้เสียหายร้องเรียนก่อน แต่ว่าเรื่องนี้มันปรากฏความต่อสาธารณะแล้ว สภาวิศวกรโดยเลขาธิการสภาวิศวกรสามารถใช้วิธีกล่าวโทษ นะฮะเพื่อที่จะเริ่มกระบวนการจรรยาบรรณต่อวิศวกรที่เกี่ยวข้องได้เลย
นอกจากนี้นะครับสมาคมได้เสนอแนวทางในการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและก่อสร้างอาคาร 7 ฉบับเลยนะครับ ยกตัวอย่างบางอันก็แล้วกันอย่างเช่น พระราชบัญญัติวิศวกรต้องการให้เพิ่มมาตรฐานวิชาชีพในการออกแบบอาคารที่รับแรงแผ่นดินไหว เพิ่มโทษการปลอมใบอนุญาต และให้อำนาจในการพักใช้ใบอนุญาตด้วย อย่างสภาวิชาชีพแพทย์เนี่ยก็สามารถพักใบอนุญาตได้ใช่ไหมของ สภาวิศวกรก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันพระราชบัญญัติควบคุมอาคารครับต้องบังคับให้อาคารราชการต้องขออนุญาตก่อสร้างก่อนคือตอนนี้ถ้าอาคารราชการไม่ต้องขอเฉพาะเอกชนเขาต้องการให้บังคับให้ราชการก็ต้องขออนุญาตเหมือนกันให้มีการตรวจสอบแบบโดยบุคคลอิสระบังคับติดตั้งเครื่องวัดแรงแผ่นดินไหวในอาคารสำคัญเช่นโรงพยาบาลและโรงเรียน มีอีกนะครับพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอยากให้เพิ่มข้อบังคับใช้มาตรฐานมอก.สำหรับคอนกรีตเหล็กเสริมและอุปกรณ์ต่อเหล็กด้วยรวมถึงพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องการให้ตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาสอบสวนอาคารถล่มครับ